สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Rainbow Friends นะคะ แต่เป็นเกมแนว obby นะคะ หรือ parkour นั่นเอง นี่นะคะ ด่านแรกก็จะเป็นอย่างนี้เลย เรามากระโดดกันเลยดีกว่า ชึบชึบนี่นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบสายรุ้งอะไรประมาณนี้เลย ค่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆนะคะ เกมนี้นะคะ เพื่อนเล่นเยอะมากเลยนะ ไม่น้อยนะ โอเค เมื่อเรา save เสร็จแล้วเราก็กระโดดด่านถัดไป แล้วนี่นะคะก็คือด่านที่2เราต้องกระโดดข้ามน้ำกระโดดข้ามน้ำข้ามท่อไปให้ได้นะคะ โอเคค่ะ ชึบชึบชึบนี่ โอเค แล้วด่านนี้นะคะ ก็เป็นด่านลูกโป่งนั่นเอง เราต้องกระโดดข้ามลูกโป่งนะคะ อย่าให้โดน ชึบชึบไปแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เฮ้แล้วด่านนี้นะคะ คือด่านอะไร เราต้องเลือกประตูที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งประตูถูกต้องก็คือสีชมพูนี่เลย ไปกันเลย แต่ถ้าเราเลือกประตูผิดเราก็จะตายนะคะ เราก็ต้องเลือกให้ถูกค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าแนวเขาวงกตอะค่ะ คือพี่ก็ยังจำไม่ค่อยได้นะ แต่พี่เล่นมา2รอบแล้วแหละประเด็นน่ะ คือว่าก็เซียนพอตัวนะ รู้เลยว่าทางนั้นเป็นทางตัน เพราะว่าพี่หลงไปบ่อยนะคะ ชึบ คือทางนี้นั่นเอง เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยตามลูกศรไปนะคะ อยู่ทางไหนเอ่ย ทางไหนเอ่ย ทางนี้แน่เลยใช่ไหมคะ ชึบชึบอ้าว ผิดทาง กระโดดข้ามตรงนี้ไปนะคะ ฟึบ นี่เห็นลูกศรไหมคะ เรามาเกือบถูกแล้วอีกนิดเดียว เอ๊ะ นี่มันทางตันนี่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เราต้องกระโดด อึ๊บ อ้าว ทางนี้ก็ทางตันเหรอ ฟึบ นี่ไง ตรงนี้นะคะ คือทางออก โอเคค่ะ ไปกันต่อเลย ส่วนด่านนี้นะคะ ก็จะเป็นทำนองว่า แบบว่า คือน้ำขึ้นใช่ไหมคะ ก็คือเราจะตายนะคะ เราต้องรีบวิ่งไปเร็วๆเลยค่ะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปรอ ให้น้ำขึ้นอีกรอบนะคะ แล้วเราถึงจะไปใหม่ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพื่อนก็จะตาย ถ้าเพื่อนโดนน้ำนะ เราต้องอยู่บนบล็อกนะคะ แล้วก็น้ำลงเราก็ต้องพยายามวิ่งไปให้เร็วที่สุดนะคะ พอน้ำขึ้นเร็วมาก คือเราโดนน้ำแค่นิดเดียวอ่ะ เราก็ตายเลยนะคะ ชึบชึบชึบด่านนี้พี่ก็ให้ความยากพอสมควรนะคะ บอกเลย เพราะเราไม่สามารถเดินไปที่ประตูได้ เราต้องมายืนอยู่บนบล็อกนี้อีก โอเคค่ะ ไปเลย นี่นะคะ เอาด่านนี้ก็เป็นด่านสวิตช์ก็คือไม่ยากเท่าไหร่นะคะ พอกระโดดข้ามไปได้อยู่ โอเคค่ะ กระโดดไป ซึบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อึ๊บ ว้าว ชึบ โอ้โห ส่วนด่านนี้นะคะ พี่ให้ระดับยาก 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ ยากตรงไหนเอ่ย ใช่ค่ะ ตรงนี้ไม่ยากนะคะ โอ้ <laughs> โอ้ยติดผ้าม่านอะ ผ้าม่านข้างบนสีแดงเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ อย่าไป คือเรากระโดดแล้วคือเราไปไม่ได้นะคะ อึ๊บ โอเค ไปต่อไปต่อ ไป กระโดดไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลูกโป่ง ชึบชึบชึบ กระโดดไปนะคะ อีกนิดเดียว โอเคค่ะ ยังอีกยาวไกล ระดับยากเต็ม10นี่คือพี่ให้จริงๆนะคะ มันยากมาก คือพี่เล่นตาแรกนะคะ คือแบบว่าใช้ประมาณ 20 ชีวิต <laughs> สำหรับตานี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือไปต่ออ่ะ คือตรงเนี้ยพี่กระโดดไม่ได้นะ พี่ยอมรับเลย พี่กระโดดไปที่สวิตช์ไฟเลยนะคะ อุ้ยเรายังเดินได้อีกหน่อย โอ้โห ไม่อีกหน่อยแล้ว อุ๊บ เห็นไหมคะ พี่กระโดดมาที่สวิตช์ไฟเลยนะคะ พี่จะไม่ปีนไม้ตรงนี้มา เพราะเปอร์เซ็นต์มันตกสูง โอ้ย เพื่อนเก่งมาก โอเค ไปต่อเลยค่ะ แล้วก็อึ๊บ กระโดดขึ้นไป ว้าว แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงตานี้ ประตูเปิดไม่ได้นะคะ เราให้เราเข้าท่อระบายไป แถมแถมแถม ห้ามโดนน้ำสีเขียวๆนะคะ ถ้าเราโดนคือเราตายเลยนะคะ ดูให้ดีนะ เห็นไหม สีเขียวจ้าเลย ทางนี้ทางตันนะ พี่เคยไปแล้ว อย่าไปนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เราต้องเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ทางไหนเอ่ย ทางไหนเอ่ย เล่นหลายตาหลายตาแล้วอะแต่ก็ลืมอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ ทางนี้นะคะ ทางนี้ ทางนี้ ชึบชึบชึบ คือพี่เป็นนิสัยชอบ อ้าว ตายผิดทาง พี่มีนิสัยชอบเลาะทางขวาอยู่แล้วค่ะ ถ้าทางขวาไปถูกก็คือถูกเลย ประมาณนั้นเลย อีกไกลไหมเนี่ย อย่าบอกว่าพี่หลงนะ เอ๊ะ เหมือนพี่จะหลงเลยนะ เอาจริงดิ นี่เล่นตาที่3แล้วยังหลงอีกเหรอ เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะเจ้าฉัน อุ้ยเนี่ยเราวนลูปมาทางเดิมนะคะ โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ ไปตรงนี้ไหม ตรงนี้มีทางไปไหม เหมือนเราไปทางเดิม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เราต้องกลับไปอีกทางนะคะ โอ้โห ให้ตายเหอะพี่เนี่ย จำแมปไม่ได้ โอ้ย อึ๊บ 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 โอ้ย อย่าชนอะไรนะ ชึบ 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 เมื่อกี้นั้นเราไปทางนี้ ตันใช่ไหมคะ อ่ะ ลองไปทางนี้สิ อย่าบอกว่า โอ้ย โอ้โห กว่าจะเจอ คือนี่เล่นครั้งที่3จริงปะเนี่ย เสียเวลามากเลย โอ้ย ด่านนี้ก็ยากพอสมควรนะคะ ให้7เต็ม10เลย เอ๊ะ อะไรที่พี่บอกว่ายากคือทำไมพี่ต้องผิดพลาดกระโดดลงทุกทีเลยอะ นี่เราก็กระโดดธรรมดาค่ะ กระโดดหลบของพวกอันนี้ค่ะ อึ๊บ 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 โอ้ย เอาใหม่ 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 พี่ต้องใจเย็นๆกว่านี้นะคะ ตรงนี้กระโดดไปค่ะ ส่วนตรงนี้รอให้เครื่องจักรขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเดินไป เห็นไหมคะ ไอ้ ทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้อ่ะ อึ๊บแป๊บนึงนะ ต้องตั้งสติก่อน เราให้อันกลางมาก่อนแล้วเขาค่อยไป อึ๊บเห็นไหม เราใจเย็นๆได้เราไม่ต้องรีบกระโดดไปค่ะอุ้ยตรงนี้ก็ระวังนะคะแต่เราเดินมาได้เลยเพราะเครื่องจักรอยู่ฝั่งนั้น ตรงนี้ก็กระโดดไปค่ะอึ๊บห้ามโดนสีแดงๆนี่นะคะ น่าจะเป็นไม้แดงปะคะห้ามโดนนะคะ กระโดดไปเรื่อยๆเลยอึ๊บเย่เย่เย่ตรงนี้ก็เป็นรังนะคะ เราก็กระโดดไป แต่พี่เห็นเพื่อนอะกระโดดตรงนี้ได้ด้วยอะแต่พี่กระโดดไม่ได้ พี่ต้องมาขึ้นกล่องตรงนี้นะคะ แล้วก็กระโดดไปแบบนี้ เย่เราใกล้จะชนะแล้ว ด่านหุยเกือบเกือบเกือบด่านนี้พี่ก็ใช้เวลาเล่นนานอยู่นะคะ เรารอลงดีกว่า พี่จะไม่รีบนะคะ เพราะว่าถ้ารีบอาจจะต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่อ่ะ มันไม่คุ้มกันนะคะ ชึบโอเค ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ต้องรีบไป save โหด่านเนี่ยพี่ให้คะแนนความยาก20เต็ม10เลยค่ะ คือยากเกินนะคะ คือเราห้ามโดนเส้นสีดำเนี่ยห้ามโดนดำข้างล่างเลย คือเราต้องกระโดดไปโดนดินฝั่งนั้นให้ได้ค่ะ อึ๊บ เห็นไหมคะ คือพี่ไม่ได้โดนสีแดงเลยนะคะ แต่เหมือนขาเราหล่นไปตรงสีดำอ่ะ ก็ตายได้เลยอ่ะ เห็นไหม คือไม่ได้โดนสีแดงเลยนะ โหยาก ยากมาก พี่ยอมรับเลย พี่เล่นตอนไอ้ด่านนี้นะคะ พี่เล่นครั้งแรกอะพี่เล่นถึงกับท้ออะ คือแบบไม่เล่นแล้วอะ คือแบบมันยากจริงๆอะแต่ก็คือแบบไม่มีอะไรเกินความสามารถค่ะ เพราะพี่เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ นอกจากไม่ได้จริงๆอ้าย ลองหมิ่นหมิ่นไหม โอเค โอเค เย้ โอ้โห สูตรมันก็ง่ายอยู่นะ ทำไมพี่ไม่รู้เองล่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสายรุ้งเราก็กระโดดข้ามไปเลยค่ะปุ๊บซูมไปนิดหนึ่งเหมือนหัวเราจะติด อึ๊บ โอ้โห มันจะถี่ไปไหนเนี่ย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาถึงด่านนี้ กระโดดปกติค่ะ กระโดดข้ามไปเลยค่ะ ชึบ โอเคค่ะ เรียบร้อย ตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางลงนั่นเอง เราก็ค่อยกระโดดไปนะ โอ้ยเฮ้ย เหมือนเราเล่นทุกแมปใน Rainbow Friends จริงๆอะค่ะ อุ๊ย ระวังนะคะ อย่าเดินไปทางนั้นนะคะ เราจะตายทันทีเลยนะคะ เหมือนแบบเราเหยียบเส้นผิดอะไรประมาณนี้ค่ะ อุ๊ย เห็นไหมคะ โอ้ย พี่ไม่ได้อยากจะทำให้ดูสักหน่อย คือแบบทางไกลอยู่นะเนี่ย ดูสิ พี่ต้องตั้งสตินะคะ แล้วใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบเกินไป นี่ ค่อยๆเดิน อึ๊บ อุ้ย นี่ ค่อยๆเดินเลาะไป ฟึบ ค่อยๆเดินเลาะไปนะคะ ผิดพลาดนิดหน่อยตายเลยนะ ทางนี้ก็เป็นทางขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำของ orange ถ้ำ orange ง่ายอยู่นะคะ คือแบบเราแค่กระโดดอย่างเดียวเลยระยะทางไม่ไกลด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ในที่สุดเราก็ผ่านถ้ำ orange ว้าว ตอนนี้เราใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะอุ้ยยิ่งพี่เล่นบ่อยๆ พี่ยิ่งทำเวลาดีมากเลยทำไมพี่ถึงเล่นครั้งที่3นะคะ ครั้งแรกก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว ครั้งแรกเสียงนกดังมาก เข้าไมค์นะคะ ครั้งที่2โดนลิขสิทธิ์ค่ะ โอ้ยเลยต้องมาครั้งที่3เนี่ยแหละค่ะ นี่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 แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถึงชัยชนะแล้วนะคะ ห้ามโดนลูกโป่งนะคะ <laughs> คือแบบว่า มันก็ไม่ได้ยากนะ เห็นไหม แต่พี่ชอบทำให้เป็นเรื่องยากเอง โอเคค่ะ เร็ว เราใกล้จะหนีและได้แล้ว ตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางที่เราจะออกไปครั้งสุดท้ายนะคะ ที่เราดันไม้กันนั่นแหละ แต่ตอนนี้เกิดการน้ำท่วมขึ้น เราก็กระโดดข้ามบล็อกไปนะคะ อึ๊บ โอ้โห อึ๊บ อุ๊ย โห เราตายแบบกลางอากาศเลย ทำไมให้ฉันรอดไม่ได้หรอ ใจร้ายกับฉันจัง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอ๊ อึ๊บ โอ้โห เย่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 ดีนะคะ เราก็เหมือนตอนหนีนั่นแหละค่ะ ค่อยๆเดินไปค่ะ หลบเซ็นเซอร์สีแดงด้วยนะคะ เพราะถ้าเราไม่หลบนี้ตายอย่างเดียวค่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บวันนี้เห็นไหมมีไม้เหมือนด้วย แต่ดีนะ เราไม่ต้องมุดนะคะ เพราะไม่มีปุ่มมุดให้เรานะ มันนั้นเรา มันจะลำบากเรามากกว่านี้นะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม ชึบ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  ทึมทึมทึม และแล้วพี่ก็ชนะเป็นที่สุดนะคะ ก็คือหน้าตาการชนะก็จะเป็นแนวนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเกมถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย